หนาวค่ะ ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลย เพิ่งไปดูภูเขาไฟโบโมมา เมื่อกี้มีถ่ายวิดีโอไปนิดนึง หนาวค่ะ หนาวแบบหนาวสุดอะ พ่นไฟได้ไหมอะ หลังจากที่ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินขึ้นภูเขามา 3-4 ชั่วโมง ก็ได้เข้ามาที่ฮาวายเตียนใช่ไหม เป็นบ่อกำมะถัน ดูแม่กำลังขึ้น แม่กำลังไต่ขึ้นนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามาที่นี่เนี่ยแล้วเราไม่มี local guide คนที่ชำนาญทางแล้วก็ค่อนข้างแบบ healthy นะ เราจะลำบากมาก คือไม่ใช่ว่ามาเองไม่ได้ คือมาเองได้แต่ว่ามันก็ไม่ควร เพราะว่าควรจะมีคนช่วย คนนี้คือคนที่ช่วยเรานะคะ เรา เดินกันไม่ไหวแล้วนะคะ แม่แอริกะได้ตัดสินใจเรียกแท็กซี่แล้วค่ะ นั่งแบบนี้ สงสารมาก แล้วตัวหนักมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารถเข็นขวิดก็คือแอริกะตกลงไปเลยนะคะ ตกเขาตาย แอริกะมาที่วัดเบซากีนะคะ เป็นวัดหลวงที่อยู่บนภูเขาแล้วสวยมาก แต่ว่าฝนตกหนักมาก วันนี้เราก็เลยอยู่ใน บรรยากาศเฉอะแฉะ แล้วก็เปียกมาก สวัสดี วันนี้มาอีกวัดหนึ่งที่ชื่อว่ากูนุงกาวีเดินขึ้นเขาทุกวันเลย ทริปนี้ไม่ใช่ทริปสำหรับคนอ่อนแอนะคะ ไม่ใช่ทริปสำหรับคนแก่ แต่เราก็แก่มากแล้วแหละ แทบจะไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนี้นะคะ เดินลงเขามาเยอะมากแล้วก็มาถึงนี่นะคะ ในวัดเป็นหลุมศพนะคะของ King and Queen ของที่นี่เขานะคะ อยู่ข้างในตรงนี้ค่ะแม่เซลฟี่ทุกที่เลยค่ะ ชีวิตลำบากของแม่แอริกะ ช่วงแม่ไหว้เจ้านะคะ เราจะให้ดู 360 องศา 360 องศา ช่วงแม่ไหว้เจ้า แม่ไหว้เจ้า มันเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดนี้หน้าฉันใหญ่มากเลย น้ำพุแต่ละอันนะคะ ก็จะรักษาโรคต่างๆกัน แล้วก็มีน้ำพุอันนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฝันร้ายให้ไปอาบน้ำพุอันนั้น แล้วก็จะหายฝันร้าย โอ้ยดีมากเลยอ่ะ แทนที่แม่จะถ่ายวิดีโอให้ฉัน ฉันถ่ายวิดีโอให้แม่ วันนี้นี่ก็จะแอริกะตัวใหญ่กันหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ยอมถ่ายวิดีโอให้ ก็ตอนนี้เรามาเริ่มชิมชาแล้วนะคะ อันแรกจะเป็น lemon tea ดีมาก อันนี้เป็นมังคุด มังคุด มังคุดเลิศสุดตอนนี้ ต่อไปก็จะเป็น coconut coffee นี่จะมาเป็นสายกาแฟแล้วนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ากาแฟไม่ใช่ทางของเรา แต่ว่ามาถึงนี้เราก็จะกิน อันนี้คือกินได้ ต่อไปอะไรคะ ginger coffee เก็บไว้กินเองเถอะค่ะ <laughs> อันนี้คือค่อนข้างจะราคาแพง
แฟชะมด
กาแฟชะมด มันขมมากอะแต่ว่ามีความหอมกาแฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ มันกินได้นะแก แต่ว่าอันนี้ดีกว่านะ ตามนี้ท้องเสียนอนไม่หลับแน่นอน <laughs> ไม่ท้องเสีย คืนนี้ลองอยู่ถึงตีสี่ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะ นอนไม่หลับแล้วคาเฟอีนเต็มตัวแล้วตอนนี้ สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะแอริกามาอยู่ที่วัดที่ชื่อว่าโลวาตู Temple นะคะ ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดู คือวัดนี้มันอยู่ตรงติดกับมหาสมุทรเนาะ มันสวยมาก แต่จริงๆที่เราขึ้นมานะคะ เราขึ้นมาหาวัดตรงนี้ แต่ว่าวัด เขาไม่ให้เข้า เขาให้เฉพาะคนที่มาไหว้เจ้าเท่านั้นที่เข้าไป เมื่อกี้นะคะ ลุงอินเดียพยายามจะถามว่าทางเข้าอยู่ไหนครับ ทางเข้าอยู่ไหน แต่ว่า you know เขาไม่ได้นะจ๊ะ ก็เดินขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นพระไม่เห็นอะไรเลย คือเขาเก็บไปหมดเลย ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะคะ ถึงที่ทะเลแล้ว แต่ว่า ฝนตกมากเลย เราได้ถ่ายรูปไปนิดนึงเอง เดี๋ยวเราต้องขึ้นแล้ว ทัวร์จีนเยอะมาก เมื่อกี้พูดว่า
เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง รวยความสุขรวยความเจริญ
คืออะไรอะ <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับแล้วค่ะกลับนี้แอริกานั่งเป็นแอร์เอเชียนะคะ อินโดคราวนี้ก็รู้สึกหรรษามาก ไม่คิดว่ามันจะหรรษาขนาดนี้กับการถ่ายรูป ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปก็แนะนำเลยนะ มาตามเส้นทางของแอริกะได้เลย แล้วก็ยังไงอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าดูแล้วยังไม่ค่อย get ไม่ค่อยรู้เรื่องตามไปดูในบล็อกนะ เดี๋ยวเราจะเขียนรีวิวให้ แล้วมาดูกันนะคะว่าคราวหน้าแอริกะจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย